เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมเรามักจะเห็นคนอินเดียเป็นเจ้าของร้านขายผ้า ร้านอาหาร หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ แม้อินเดียจะเป็นประเทศที่มีประชากรกว่าพันล้านคน และมีอัตราความยากจนสูง แต่ทำไมคนอินเดียกลับสามารถฝังตัวอยู่ในธุรกิจทั่วโลก และค่อยๆขยายความมั่งคั่งได้อย่างมั่นคง ถ้าคุณไปอเมริกา อังกฤษ แคนาดา หรือแม้แต่ในประเทศไทยเอง คุณจะเห็นคนอินเดียเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อ ร้านขายส่ง ร้านขายทอง ร้านขายโทรศัพท์ และอีกสารพัด บางคนเริ่มจากร้านเล็กๆ แต่ไม่กี่ปีก็ขยายเป็นเครือ หลายคนเป็นแรงงานธรรมดาในรุ่นพ่อ แต่พอรุ่นลูกกลับกลายเป็นนักธุรกิจพันล้าน ทั้งหมดนี้ครับมันไม่ใช่เพราะความโชคดีครับ แต่มันมาจากแนวคิดทางการเงิน และวัฒนธรรมการค้าที่ฝังอยู่ใน DNA ของพวกเขา คนอินเดียอาจจะไม่ได้รวยแบบอเมริกัน ไม่ได้พิถีพิถันแบบญี่ปุ่น ไม่ได้มีระบบหนุนหลังแบบสวิส แต่เขารู้วิธีเอาตัวรอดในความวุ่นวาย และโตมาท่ามกลางความไม่แน่นอน วันนี้ครับผมเลยจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 7 หลักคิดทางการเงินและการค้า ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอินเดีย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอินเดียหรืออยู่ไกลถึงต่างแดน ก็ยังสามารถตั้งหลักสร้างฐานและรวยแบบยั่งยืนได้ และที่สำคัญครับ คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการ พนักงานบริษัท หรือเพิ่งเริ่มต้นที่จะจัดการระเบียบการเงินก็ตาม และคุณจะได้เห็นว่าความมั่งคั่งแบบอินเดียไม่ได้เกิดเพราะโชคดี แต่มันถูกซ่อนอยู่ในวินัยทางการค้า และพลังของครอบครัวที่เหนียวแน่น แบบที่ไม่มีใครเหมือนครับ 1. สอนค้าขายตั้งแต่ยังพูดไม่ชัด ถ้าคุณได้มีโอกาสเข้าไปในครอบครัวของพ่อค้าชาวอินเดียสักบ้านหนึ่งนะครับ คุณจะเห็นภาพที่ไม่ค่อยมีในวัฒนธรรมไทยครับ เด็กอายุ 5-6 ขวบ ยืนหลังร้าน ถือเครื่องคิดเลข เด็กประถมคอยช่วยห่อผ้า เช็คราคา ต้อนรับลูกค้า เย็นวันหยุดแทนที่จะไปเที่ยวห้าง เด็กอินเดียหลายคนกลับจะเฝ้าร้าน ไม่ใช่เพราะพ่อแม่บังคับนะครับ แต่เพราะเด็กคนนั้นรู้ว่าธุรกิจของครอบครัว คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาต้องเรียนรู้ นี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยระหว่างครอบครัวในอินเดียกับวัฒนธรรมไทย พ่อแม่มักจะบอกลูกว่าไม่ต้องสนใจเรื่องเงิน โตไปค่อยว่ากัน แต่ในอินเดียพ่อแม่จะกลับบอกลูกว่าถ้าไม่เข้าใจการหาเงินตั้งแต่เด็ก โตไปก็จะไม่มีวันดูแลธุรกิจได้ เพราะสำหรับคนอินเดียแล้ว โดยเฉพาะในกลุ่มพ่อค้ารุ่นเก่าครับ การมีธุรกิจคือการมีอิสรภาพ และการที่ลูกสืบทอดธุรกิจได้ดี คือเกียรติสูงสุดของครอบครัวครับ อย่างในเมืองชัยปุระ มุมไบ หรือเดลี คุณจะได้เห็นเด็กอินเดียทำงานข้างๆผู้ใหญ่ในร้านขายผ้า ร้านขายทองหรือร้านของชำครับ เด็กๆจะไม่ใช่แค่ยืนดู แต่จะได้เรียนรู้จริง ตั้งแต่เรื่องต้นทุน กำไร การเจรจา ไปจนถึงการจัดการกับลูกค้า สิ่งนี้สะท้อนแนวคิดหนึ่งของอินเดียที่น่าสนใจมากครับ คือความรู้ไม่ได้มีแค่ในโรงเรียน แต่ทักษะที่แท้จริงต้องเรียนจากสนามจริง และสนามนั้นก็คือร้านของพ่อแม่นั่นเอง ถ้าลองเทียบกับบ้านเราดูนะครับ ที่บางครั้งเนี่ยให้ลูกเรียนอย่างเดียว แต่ไม่เคยสอนให้จัดการการเงิน ไม่เคยให้ทดลองล้มเหลวเล็กๆด้วยตัวเอง พอโตมาจึงไม่รู้แม้กระทั่งจะเริ่มธุรกิจยังไง หรือต้นทุนคืออะไร ข้อคิดจากชาวอินเดียที่เราสามารถนำไปใช้ได้เลยก็คือ ถ้าอยากให้ลูกโตไปมีความมั่งคั่ง อย่าสอนให้เขาแค่เก่งตอนสอบ หรือได้เกรดที่ดี แต่ต้องสอนให้เขาเข้าใจมูลค่าของเงิน การแลกเปลี่ยน และการบริหาร หรือแม้แต่กับตัวเราเองครับ เราก็เริ่มวันนี้ได้ครับ เริ่มจากการคิดแบบเจ้าของธุรกิจ กับทุกบาทที่เราจ่าย ทุกโอกาสที่เราพบ เพราะในวัฒนธรรมอินเดีย ความรวยไม่ใช่สิ่งที่ได้มา แต่เป็นสิ่งที่ฝึกให้เป็นตั้งแต่ยังเด็กนั่นเองครับ 2. เครือญาติไม่ใช่ภาระ แต่คือพลังการค้า คนอินเดียไม่ได้โตมาเพื่อเป็นคนเก่งคนเดียวในครอบครัว แต่เขาโตมาเพื่อให้ทั้งครอบครัวไปไกลได้ด้วยกัน และสิ่งที่คนอินเดียให้ความสำคัญมากที่สุด ไม่ใช่ความสำเร็จส่วนตัว แต่คือความสามารถในการยกระดับทั้งตระกูล ผ่านการค้าขายนั่นเองครับ ลองสังเกตให้ดีครับ คุณจะพบว่าธุรกิจของชาวอินเดียแทบจะทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายผ้า ร้านขายโทรศัพท์ หรือร้านอาหาร มักจะเป็นธุรกิจที่มีญาติช่วยกันทำทั้งรุ่นพ่อ รุ่นลูก รุ่นหลาน และทุกคนจะมีบทบาทในระบบ ไม่มีใครอยู่เฉยๆ นี่คือสิ่งที่ชาวอินเดียเรียกว่าระบบเศรษฐกิจในครอบครัวครับ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจแบบอินเดียแข็งแรงในระยะยาวครับ หนึ่งในจุดแข็งของการค้าสไตล์อินเดียก็คือคนในตระกูลจะรู้บทบาทของตัวเอง ไม่มีใครอยากจะเด่นคนเดียว แต่ทุกคนอยากจะให้ชื่อเสียงของตระกูลนั้นยั่งยืน เมื่อพี่ชายเปิดร้านขายของ น้องชายอาจจะเปิดร้านขายผ้าอยู่ข้างๆ ลูกพี่ลูกน้องขายเครื่องประดับอยู่ตึกถัดไป และญาติในอีกเมืองหนึ่งก็เป็นคนส่งวัตถุดิบ หรือรับช่วงต่อสินค้าที่เหลือ ทั้งหมดนี้ก็คือเครือข่ายแบบไร้กระดาษสัญญา แต่แข็งแรงยิ่งกว่าบริษัทที่จดทะเบียนหลายแห่งครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่ใช่แค่ทางสายเลือด แต่คือสายการค้าที่ต่อถึงกันหมด บางครอบครัวมีญาติทำงานในคนละประเทศ คนหนึ่งอยู่ไทย อีกคนหนึ่งอยู่ดูไบ อีกคนหนึ่งอยู่มุมไบ แต่ทั้ง 3 คนสามารถสร้างเครือข่ายค้าส่งนำเข้า ขายหน้าร้านได้อย่างครบวงจร โดยไม่ต้องหาคู่ค้าใหม่ให้วุ่นวาย ต่างจากคนไทยที่หลายครอบครัวอยากจะให้ลูกแยกตัวไปมีชีวิตของตัวเอง แต่ครอบครัวอินเดียกลับเชื่อว่า ครอบครัวที่รวมกันแน่น คือรากฐานของธุรกิจที่ไม่มีวันพัง เพราะญาติคือคนที่ไว้ใจได้ที่สุด และความสัมพันธ์แบบครอบครัวจะอยู่กับธุรกิจไม่ใช่แค่ตอนรวย แต่ตอนล้มก็ยังอยู่ จากข้อคิดนี้ครับเราก็สามารถนำมาปรับใช้ได้ก็คือ ในยุคที่ทุกคนต่างอยากไปให้สุดในทางของตัวเอง บางทีเนี่ยการกลับมามองครอบครัว มองญาติพี่น้อง มองเพื่อนใกล้ตัว อาจจะทำให้เราเจอเครือข่ายเล็ก ๆ ที่พร้อมเติบโตไปกับเรา โดยที่ไม่ต้องเริ่มใหม่คนเดียวก็เป็นได้ครับ ลองคิดแบบอินเดียดูครับ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง แต่ต้องรู้ว่าใครเก่งเรื่องไหน และสร้างระบบที่ทุกคนมีส่วนร่วมกับความสำเร็จนั้นครับ 3. เงินไม่ได้มีไว้เก็บอย่างเดียว แต่มีไว้หมุน วัฒนธรรมปล่อยให้เงินทำงาน สไตล์อินเดีย หากคุณเข้าไปในบ้านของพ่อค้าชาวอินเดียครับ ไม่ว่าจะเป็นในไทยในอินเดียหรือประเทศไหน คุณจะพบว่าเงินสดมักจะไม่ได้ถูกเก็บไว้ในบัญชีเฉยๆ แต่จะถูกหมุนอยู่ตลอดเวลา หมุนผ่านร้านทอง ร้านผ้า ร้านส่งของ หมุนผ่านธุรกิจในเครือญาติพี่น้อง หรือแม้แต่ถูกใช้หมุนเวียนภายในชุมชนเดียวกัน เพราะสำหรับคนอินเดียแล้วเงินไม่ใช่สิ่งที่ควรกอดไว้ แต่คือพลังงานที่ต้องเคลื่อนไหวอยู่เสมอ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าผลตอบแทน ในหลายครอบครัวอินเดีย พ่อแม่จะไม่ถามว่าลูกมีเงินเก็บเท่าไหร่ แต่จะถามว่าเงินก้อนนั้นลูกเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้าง แนวคิดนี้ครับแตกต่างกับไทยเราอย่างชัดเจน เราถูกปลูกฝังว่าเก็บเงินไว้ในบัญชีคือปลอดภัยที่สุด หรือมีเงินเยอะไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยหาทางใช้ทีหลัง แต่สำหรับชาวอินเดียครับการมีเงินเยอะ แต่ไม่รู้จักให้มันทำงาน ถือว่าไม่ใช่เจ้าของเงินตัวจริง แล้วแนวคิดนี้สะท้อนผ่านพฤติกรรมหลาย ๆ อย่างของชาวอินเดียครับ เช่นการให้ยืมเงินโดยไม่คิดดอกเบี้ย แต่มีเงื่อนไขว่าเงินต้องถูกใช้หมุนในธุรกิจ หรือการรวมเงินกันในครอบครัวเพื่อลงทุนเปิดกิจการใหม่ การหมุนเวียนกำไรจากร้านหนึ่งไปขยายสาขาหรือแตกลายสินค้า หรือแม้กระทั่งการเปิดร้านเพิ่มให้ลูกหลาน เพื่อให้เงินไม่หยุดอยู่กับแค่รุ่นเดียว ความน่าสนใจก็คือ แม้เงินก้อนจะเล็ก แต่ถ้ามันหมุนได้ก็มักจะเติบโตอย่างมั่นคง เพราะในวัฒนธรรมอินเดียเขาไม่ได้กลัวการใช้เงินครับ แต่เขากลัวที่สุดคือการที่เงินมันนอนตายอยู่ในบัญชี ต่างจากคนไทยที่บางคนจะรู้สึกภูมิใจเมื่อเงินในบัญชีไม่ถูกแตะหรือรู้สึกเสียดายเมื่อต้องลงทุนอะไรที่ไม่แน่นอน และนี่ครับคือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ทันทีจากแนวคิดนี้ ถ้าคุณมีเงินเก็บอยู่สักก้อน ลองถามตัวเองดูครับว่าเงินก้อนนี้จะโตได้ยังไงอีกสำหรับชาวอินเดียครับ เงินคือแรงขับเคลื่อนไม่ใช่ของสะสม และใครที่รู้จักปล่อยให้มันทำงาน คนนั้นแหละครับที่มั่นคงได้ในระยะยาว 4. การเจรจาที่เก่ง ทักษะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นพ่อค้า ลองนึกถึงภาพคนอินเดียที่คุณเคยพบตามร้านขายผ้า ร้านขายทอง ร้านขายของฝาก หรือแม้แต่ตลาดส่งของดูครับ คุณจะสังเกตเห็นบางอย่างที่คล้ายกันอยู่เสมอ คือเขาพูดเก่ง เจรจาเก่ง และรู้จักทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้ถูกขายของ แต่ถูกเชิญให้เลือก นั่นแหละครับคือทักษะที่ถูกฝังอยู่ในวัฒนธรรมของคนอินเดียมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว โดยในครอบครัวชาวอินเดียครับ เด็กๆจะเรียนรู้การพูดจาอย่างมีชั้นเชิง ตั้งแต่ยังไม่รู้จักต้นทุนกำไรด้วยซ้ำ พวกเขาไม่สอนให้ปิดการขาย แต่ถูกสอนให้เปิดใจกับลูกค้า หนึ่งในเหตุผลที่คนอินเดียสามารถเปิดร้านในประเทศไหนก็ได้ ไม่ว่าภาษาจะแตกต่างกันแค่ไหน คือพวกเขารู้จักใช้ภาษาแห่งการค้าที่เข้าใจคน พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะยืดหยุ่นในเรื่องของราคา เมื่อไหร่ควรจะให้เครดิต เมื่อไหร่ควรจะพูดให้น้อย และปล่อยให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้คุมเกม ซึ่งทั้งหมดนี้ต่างจากบางวัฒนธรรมที่เชื่อว่าธุรกิจต้องแข็ง ต้องวางอำนาจ ชาวอินเดียกลับใช้ความอ่อนน้อมและความสามารถในการต่อรอง โดยไม่ต้องทำให้ใครรู้สึกเสียหน้าได้ สิ่งนี้ครับไม่ได้เกิดจากคอร์สฝึกอบรม แต่มาจากการพูดคุยกับลูกค้าตั้งแต่ยังเด็ก นี่คือสิ่งที่คนไทยอย่างเรามองข้ามครับ ในบ้านเราคนส่วนใหญ่กลัวการเจรจา รู้สึกว่าการต่อรองดูน่าเกลียด แต่กับคนอินเดียการเจรจาคือวิถีชีวิตครับ เป็นศิลปะที่ทำให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ โดยไม่จำเป็นต้องแพ้หรือชนะ ถ้าเราจะนำสิ่งนี้มาปรับใช้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์ เจ้าของร้านออนไลน์ หรือพนักงานขาย ให้ลองเปลี่ยนจากการเสนอของเป็นเสนอความเข้าใจครับ และจากขายราคาเป็นขายความสัมพันธ์ เพราะในโลกของการค้าจริงๆแล้ว คนที่พูดเก่งไม่ใช่คนที่พูดเยอะ แต่คือคนที่รู้ว่าควรพูดอะไร ให้คนตรงหน้าอยากจะฟัง และก็ฟังเก่งให้พอที่จะพูดให้โดนใจลูกค้านั่นเองครับ 5. ไม่ให้มรดกเป็นเงินก้อน แต่ให้ระบบคิดแบบพ่อค้า ครอบครัวไทยจำนวนมากครับตั้งเป้าว่าจะเก็บเงินก้อนใหญ่ไว้ให้ลูก เพราะเราเชื่อว่าถ้าเขามีทุนชีวิตที่ดี เขาจะมีโอกาสที่มากขึ้น แต่ชาวอินเดียโดยในเฉพาะครอบครัวพ่อค้ารุ่นเก่า เขาไม่เชื่อในการให้มรดกเป็นก้อนครับ เพราะเขารู้ดีว่าเงินก้อนที่ไม่มีทักษะตามมา คือกับดักไม่ใช่ทุนชีวิต สิ่งที่คนอินเดียทำคือการให้ลูกอยู่กับธุรกิจตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่แค่สอนให้รู้จักสินค้า แต่ให้เข้าใจถึงกลไก ต้นทุน การเจรจา ลูกค้า การต่อราคา การขนส่ง พ่อแม่ไม่สนว่าเด็กจะเข้าใจหมดไหม แต่ต้องการให้เขาซึมซับจนมันกลายเป็นธรรมชาติ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมร้านค้าชาวอินเดียในไทยบางร้าน พอลูกโตขึ้นมาไม่กี่ปี ก็สามารถสานต่อธุรกิจได้ โดยไม่ต้องจ้างผู้จัดการมืออาชีพ เพราะเด็กคนนั้นโตมากับระบบการคิดแบบพ่อค้า ไม่ใช่แค่โตมากับสินค้า ต่างจากบ้านไทยหลายบ้านที่พ่อแม่ตั้งใจส่งลูกเรียนให้ไกลจากกิจการ เพราะกลัวลูกจะลำบาก กลัวลูกจะไม่มีความสุข แต่ในครอบครัวอินเดียการให้ลูกได้มีส่วนร่วมในธุรกิจครอบครัว ไม่ใช่การเอาเปรียบ แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน ยังมีตัวอย่างพ่อค้าชาวอินเดียในไทยคนหนึ่งครับที่น่าสนใจมากเขาเล่าว่า ผมไม่ได้วางแผนให้ลูกได้มรดกเงินล้าน แต่ผมวางแผนให้เขาไม่ต้องรอใครให้เงินในชีวิตนี้ ถ้าเขาคิดแบบพ่อค้าได้ตั้งแต่ยังหนุ่ม เงินก้อนจะมีหรือไม่ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าห่วงแล้ว นี่คือสิ่งที่เราในฐานะคนไทยเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ คือถ้าเรามีลูกหลานหรือแม้แต่คนในครอบครัว ลองเปลี่ยนจากการสอนให้เขาขยันเก็บเงิน หรือการให้เงินไปเฉยๆเนี่ยสอนให้เขามีทักษะสร้างเงินได้เองครับ หรือถ้าเรายังไม่มีลูกครับก็เริ่มต้นที่ตัวเราได้ครับ ถามตัวเองว่าวันนี้เรากำลังสร้างระบบความคิดแบบพ่อค้าให้ตัวเองอยู่หรือเปล่า เพราะเงินที่เข้ามาได้ง่าย โดยไม่มีระบบรองรับเนี่ยจะหายไปไวกว่าเงินที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกระบวนการครับ 6. อยู่ที่ไหนก็ทำมาหากินได้ด้วยความยืดหยุ่นแบบอินเดีย ถ้าคุณลองมองไปรอบโลกเลยครับ คุณจะพบว่าคนอินเดียอยู่แทบทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ ดูไบ แคนาดา หรือแม้แต่ไทยเองก็ตาม และที่สำคัญคือคนอินเดียส่วนใหญ่ไม่ใช่พนักงาน แต่เป็นเจ้าของกิจการครับ พวกเขาไม่เคยรอระบบที่เอื้ออำนวย ไม่รอโอกาสที่สมบูรณ์ แต่ลงมือทำก่อน แล้วค่อยหาทางเอาตัวรอดไปเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่ครอบครัวอินเดียปลูกฝังมาตลอด ไม่ใช่แค่ทักษะการขายครับ แต่คือความสามารถในการปรับตัวอย่างไม่ยอมแพ้ ในอินเดียคุณอาจจะเริ่มต้นจากตลาดเล็กๆ ที่วางของกระจัดกระจาย รถติดมลภาวะสูง การแข่งขันที่รุนแรง แต่นั่นแหละครับคือโรงเรียนที่ฝึกให้คนอินเดียรู้จักความวุ่นวาย และอยู่กับมันได้ พวกเขาจึงไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสใหม่ ถ้าคิดได้ไวและก็กล้าพอ คุณอาจจะเคยเห็นอาหารอินเดียที่เริ่มจากรถเข็น ร้านขายผ้าที่เริ่มจากกระเป๋าใบเดียว แต่วันนี้พวกเขามีสาขาอยู่ทั่วกรุงเทพ หรือแม้แต่ไปเปิดอยู่ลอนดอน นิวยอร์ก ดูไบ ทั้งหมดไม่ได้เกิดจากความพร้อมครับ แต่เกิดจากการไม่กลัวความไม่พร้อม ต่างจากคนไทยที่หลายคนรอโอกาสให้สมบูรณ์แบบก่อนแล้วค่อยเริ่ม คนอินเดียจะใช้โอกาสที่มีอยู่ แม้มันจะยังไม่พร้อม แล้วค่อยๆ พัฒนาไปทีละขั้น นี่แหละครับคือความยืดหยุ่นที่คุณก็สามารถสร้างได้เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องรอเงินก้อนใหญ่ก่อน ไม่ต้องรอจังหวะที่ใช่ แค่คุณเริ่มทำในสิ่งที่คุณมี แล้วค่อยๆขยายตัวไปพร้อมกับการลงมือทำหนึ่งในคำพูดของชาวอินเดียที่สะท้อนวิธีคิดนี้ได้แบบชัดเจนมากที่สุดนะครับก็คือเราถูกฝึกมาให้รอดในความวุ่นวายมาตั้งแต่เด็กเพราะงั้นโลกใบนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวสำหรับเราอีกแล้ว และนี่เองครับที่ทำให้คนอินเดียสามารถรวยในประเทศที่จนและสามารถสร้างอาณาจักรได้ในทุกที่ของโลกใบนี้ และ 7 ความพากเพียรระยะยาวแบบอินเดียคุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนอินเดียไม่ได้รวยอย่างรวดเร็วแต่เขารวยจริงในอีก 10 ถึง 20 ปีต่อมาเพราะในขณะที่บางวัฒนธรรมเน้นความสำเร็จแบบเร่งด่วนคนอินเดียกลับยึดถือสิ่งหนึ่งแบบเหนียวแน่นเสมอนั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงต้องเกิดจากความพยายามแบบต่อเนื่องไม่ใช่เพราะความฟลุกในชั่วข้ามคืน นี่ไม่ใช่เรื่องสวยงามในอุดมคตินะครับแต่มันมาจากประสบการณ์ตรงของชาวอินเดียที่ต้องดิ้นรนมาตลอดประวัติศาสตร์จากประเทศที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำการแข่งขันที่สูงและระบบราชการที่ซับซ้อนคนอินเดียครับรู้ดีว่าถ้าจะเอาตัวรอดได้ก็ต้องอดทนอดกลั้นและคิดให้ไกลกว่าความลำบากในวันนี้ ลองนึกภาพถึงพ่อค้าชาวอินเดียที่เริ่มต้นจากร้านเล็กๆครับไม่มีหน้าร้านไม่มีแบรนด์ไม่มีทุนบางคนต้องอยู่ในห้องเช่า กินของราคาถูกทำงาน12ชั่วโมงต่อวันแต่เขาไม่บ่นครับแล้วก็ไม่เลิกไม่เปลี่ยนธุรกิจเพราะเห็นว่าเพื่อนทำอย่างอื่นแล้วรวยกว่าไม่หลงกับทางลัดแต่ทำสิ่งเดิมๆให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ปีแล้วปีเล่าจนธุรกิจนั้นกลายเป็นทรัพย์สินของครอบครัว คนอินเดียเชื่อในการลุยต่อแม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที พวกเขาจะไม่กลัวคำว่าช้าแต่กลัวที่สุดคือการเลิกกลางทาง เพราะพวกเขารู้ดีว่าไม่มีธุรกิจไหนที่โตได้ในปีเดียว ไม่มีความมั่งคั่งไหนที่เกิดได้จากการรีบแต่ขาดรากฐานนี่แหละครับทำให้คนอินเดียสามารถเริ่มจากศูนย์และจบที่100 ล้านได้จริงครับและทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่เพราะความบังเอิญครับแต่ด้วยความพากเพียรและมุมานะที่ไม่แพ้ใครและนี่ก็คือสิ่งที่เราในฐานะคนไทยครับสามารถนำไปปรับใช้ได้เหมือนกันนั่นคือการเริ่มจากเล็กๆถ้าเราหยุดวิ่งตามความสำเร็จของคนอื่นและลงมือทำสิ่งของเราอย่างต่อเนื่อง ถ้าเรามีความกล้าที่จะอยู่กับเส้นทางเดิมนานพอเนี่ยความสำเร็จก็มักจะเป็นของเราในจังหวะที่ใช่นั่นเองครับเมื่อมองย้อนกลับไปทั้ง7ข้อนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าคนอินเดียไม่ได้รวยจากระบบ ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวชนชั้นสูงไม่ได้พึ่งโชคหรือปาฏิหาริย์แต่พวกเขารวยจากระบบความคิดที่ถูกฝังลึกในวัฒนธรรมมาอย่างยาวนานและทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีอะไรพร้อมเลยสักอย่าง และทั้งหมดที่คุณได้ฟังใน EP นี้นะครับก็คือเบื้องหลังวิธีคิดที่ฝังอยู่ในคนอินเดียมาอย่างยาวนานระบบการค้าภายในครอบครัววินัยในการหมุนเงินทักษะการเจรจาและเครือญาติแต่นี่ก็ยังไม่ใช่ภาพทั้งหมดของความสำเร็จแบบอินเดียนะครับยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เติบโตอีกในบริบทหนึ่งคนอินเดียที่ไม่ได้เกิดในครอบครัวเจ้าของกิจการไม่ได้เติบโตมากับร้านขายทองหรือขายผ้าแต่เลือกที่จะเดินออกจากบ้านเกิดไปสร้างอนาคตของตัวเองในประเทศที่พวกเขาแทบจะไม่มีใครรู้จัก EP หน้าครับเราจะพาคุณไปเจาะลึกอีกด้านที่ต่างออกไปนั่นคือการรวยจากศูนย์ฉบับคนอินเดียในต่างแดนที่ไม่ได้รวยเพราะมีทุนแต่เพราะมีทัศนคติแบบไม่มีทางเลือกมีวินัยมากกว่าคนทั่วไป และมีฝันที่ใหญ่พอจะเปลี่ยนโลกได้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม SamoungLai ได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok รวมถึง Lemon 8 ครับ และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เทคนิคการพัฒนาตัวเองและการทำธุรกิจเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของ SamoungLai ได้ทุกสัปดาห์ครับ และถ้าไม่อยากพลาดนะครับ เรามีแจ้งเตือนให้เพียงแค่แอดไลน์มาที่ @SamoungLai นะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนไปให้ทุกๆไลฟ์เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเฟยณัฐรุจจาก SamoungLai ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ